ในยุคสมัยที่กรุงศรีอยุธยาสงบจากภัยสงคราม บ้านเมืองสงบสุข เด็กคนหนึ่งได้กำเนิด ณ ตำบลบ้านบึง ซึ่งอยู่ทางฝ่ายเหนือของเกาะพระนคร เด็กคนนี้ได้รับพรจากสวรรค์ให้มีสติปัญญาเหนือคนอื่นใด นามของเด็กคนนี้คือ ศรีธนญชัย ศรีธนญชัยเอาตัวรอดจากโทษประหารมาได้ และยังสามารถหลอกเอาเรือสำเภาจากพ่อค้าชาวจีนมาได้อีก เมื่อข่าวนี้ถึงพระกรรณของพ่ออยู่หัว พ่ออยู่หัวจึงอภัยโทษ เพราะชื่นชมในความฉลาดของศรีธนญชัยที่สามารถเอาตัวรอดได้เสมอหลังจากที่ศรีธนญชัยใช้สติปัญญาหลอกล่อเอาสำเภาจากพ่อค้าชาวจีนได้ ชื่อของศรีธนญชัยก็ถูกกล่าวขานไปทั่วกรุงศรีอยุธยาศรีธนญชัยคิดได้ว่าจะแล่นเรือสำเภานี้ไปค้าขายที่เมืองจีน ศรีธนญชัยจึงจะเข้าเฝ้าขอพ่ออยู่หัว
ข้าคิดว่าข้าจะลองไปค้าขายที่เมืองจีนดูสักครา น่าสนุกดีเหมือนกันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าศรีธนญชัย เจ้าคิดจะแล่นเรือไปค้าขายที่เมืองจีนจริงๆเหรอ
พะยะค่ะ ข้าพเจ้าจะออกไปเดินทางค้าขายจริงๆพะยะค่ะ
เอาละข้าอนุญาตให้เจ้าแล่นเรือไปค้าขายที่เมืองจีนได้
ขอบพระทัยพะยะค่ะ
ศรีธนญชัยเดินทางรอนแรมมาจนถึงเมืองจีนศรีธนญชัยค้าขายกับชาวจีนจนสินค้าหมด ศรีธนญชัยคิดที่จะท่องเที่ยวเมืองจีนก่อนกลับ
ฮ่า ค้าขายมาเหนื่อยๆ ได้พักอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน จะว่าไปเมืองจีนนี่ก็ใหญ่โตโอ่อ่าเนาะ
อาชีเชียหวาข้าดีมาว่านะ เจ้ากรุงจีนเนี่ยไม่ค่อยให้ชาวต่างถิ่นไปเข้าเฝ้าเท่าไหร่หรอก เพราะหน้าพระองค์เนี่ยไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาหรอก จริงเหรอ จริงดิ
มีอะไรน่าสนุกสนุกทำแล้ว
ศรีธนญชัยได้ข่าวว่าเจ้ากรุงจีนหน้าตาไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดา จนไม่เคยให้ชาวต่างถิ่นเห็นพระพักตร์ แต่ศรีธนญชัยอยากลองดี ศรีธนญชัยจึงขออนุญาตเข้าเฝ้า เจ้ากรุงจีนตรัสถามเรื่องราวต่างๆของอยุธยาทั้งด้านการเมือง การค้า และอื่นๆ จนมาถึงเรื่องอาหารการกิน
ที่อยุธยาของเจ้าอ่ะ มีอาหารอะไรที่ขึ้นชื่อที่สุดอ่ะ
อาหารที่เลิศรสที่สุดก็คือผักบุ้งไต่ราวพะยะค่ะ แต่ทว่าจะรับประทานยากซะหน่อย
อ่ะไหนเจ้าลองเอามากินให้ดูหน่อยสิ
ศรีธนญชัยสั่งขุนนางหาผักบุ้งมามัดหนึ่ง เอาเชือกขึงเป็นราวแล้วเอาผักบุ้งผูกห้อยบนราวเรียงกันไป
โอกาสดีของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะแอบดูพระพักตร์ของเจ้ากรุงจีน <laughs> ดูซิว่าจะหน้าตาเป็นยังไง ไหนก็ดูหน่อยสิ ง่าย โห โอ้ย เกือบสวยแล้วมันละเรา ทหารยืนเฝ้าอย่างนี้เราจะแอบดูยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบดีกว่า มา ไหนดูซิ
<laughs> โอ้ยทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ไอ้คงอยุธยามังแอบดูหน้าข้า จับมัง <laughs> เอามังไปขังที่ตึกเมาะ
โอ้ย หน้าตาได้วะ